สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของแม่ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มารีวิวเหรียญจากขอนแก่นค่ะ กล่องเล็กๆ ไม่มีอะไรมากนะคะ เรามาดูกันว่าป้านาจะได้อะไรนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ จะต้องมาเจอคลิปตัดกล่องทุกคลิปเนาะ เป็นปกตินะคะ คือจะได้ให้รู้ว่ารับจริงนะคะ มีคนส่งมาจริง แกะให้เห็นเลยนะคะ ไม่ไม่มีการเมคนะ เนี่ยค่ะ รับซื้อจริง แกะกันให้เห็นจะๆเลยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้มาจากขอนแก่นค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ เอฟ ซี ขอนแก่นน่ารักที่สุดเลยส่งอะไรมาหนอ สิบบาทปีสี่สาม สิบบาทปีสามสี่ สิบบาทปีสี่หนึ่ง เหรียญสตังรู สิบบาทปีอ่ะอันนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนทั้งหมดเลยนะคะ เหรียญหมุนเวียน สิบบาทปีสี่สอง โอเคค่ะ ก็ตามนี้นะคะ ตามตามเหรียญรายการตามที่ป้านาถรับซื้อนะคะ ที่แล้วเขาก็ส่งมาตามรายการที่ คือคนที่เขาเข้าใจอ่ะเนาะเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะส่งตามที่ ที่ป้านาถรับซื้อ รับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่เขาก็ จะรู้จะดูอยู่แล้ว แล้วก็จะเข้าใจนะคะ จะไม่มีปัญหา ง่ายๆเลยขั้นตอนวิธีการส่งขายป้านาถก็จะประมาณนี้ค่ะ เพิ่มเพื่อนมานะคะ แอปบ้านเขียว แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญส่งมา ค่ะ รับเท่าไหร่ รับไม่รับป้านาถจะแจ้งเลยนะคะ แจ้งเลยไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ได้ราคาพอใจนะคะ ขอที่อยู่ค่ะป้านาถให้ที่อยู่ส่งของมาของถึงแบบนี้โอนเงินทันทีค่ะนะคะอ่าเหรียญที่ถืออยู่ในมือนะคะ เหรียญสตังรูค่ะ รับซื้อเหรียญละแปดบาท สตังรูนิกเกิลและทองแดงนะคะ รับเท่ากันเหรียญละแปดบาท นิกเกิลทองแดง แต่ถ้าเป็นสตังรูเงินนะคะ สตังรูเงิน อันนี้จะเป็นนิกเกิล ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สตังรูนิกเกิล รับซื้อเหรียญละแปดบาท เงินและนิเงินเออ นิกเกิลและทองแดง รับซื้อเหรียญละแปดบาท เหรียญนี้เหรียญ ยี่สิบห้าและห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อยค่ะ รับซื้อเหรียญละ ยี่สิบห้า ห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อย รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทเท่ากันนะคะยี่สิบห้าและห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อย รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท อ่าเหรียญเหรียญสตางค์พศสองพันห้าร้อยก็จะมี ห้าสตางค์ สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์รับซื้อเท่ากันหนึ่งบาทอ่าป้านาถที่บอกรูเงินเมื่อกี้เดี๋ยวจะนึกไม่ออกเนี่ยค่ะ รูเงินจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ของป้านาถเองมันเอาให้ดู สตางค์รูเงินแบบนี้รับห้าสิบบาท สตางค์รูเงินลายเขาจะไม่เหมือนกับนิกเกิลเห็นไหมคะ สีเขาอาจจะคล้ายกันแต่แต่ลายเขาจะไม่เหมือนนะคะ นิกเกิลเขาจะเป็นนิกเกิลนะคะ จะเป็นลายกงจักรค่ะ พระแสงจักรและ อุณาโลมนะคะ นิกเกิล ส่วนเงินนะคะเขาจะเป็นกนกแข้งสิง กลีบบัวค่ะ ลายจะไม่เหมือนกันนะคะลายจะผิดกัน เนื้อเงินแท้กับเนื้อนิกเกิลเขาจะเป็นสีเหมือนกัน หลายคนจะเข้าใจว่าเป็นเนื้อเงินนะคะเหรียญนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่เงินคือนิกเกิล คือสีเขาเหมือนกันอะสีเขาเป็นออกเหมือนออกสีขาวอะค่ะสีขาวคนเลยเลยจะเข้าใจว่าเป็นเงินนะคะ สีขาว นิกเกิลและทองแดงเขาก็จะเป็นสีทองแดงชัดเจนนะคะ ทองแดงนิกเกิล เงินนะคะสตังรูก็จะมีแค่สาม สามเนื้อนะคะแต่ถ้าเป็นดีบุกไม่รับค่ะดีบุกเขาจะผุนะคะดีบุกไม่มีการรับซื้อเพราะดีบุกเขาผุ ค่ะก็มาดูถุงอื่นๆว่ามีอะไร เริ่มจากถุงนี้นะคะเหรียญสิบบาทปีสองห้า ห้าสาม สิบบาทพศสองห้าห้าสาม เนี่ยค่ะ รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เหรียญสิบบาทสตังค์ทอนนะคะดูแค่พศจริงๆค่ะนะคะเหรียญสิบบาทสตังค์ทอนดูแค่พศเท่านั้นค่ะพศสองห้าห้าสามนะคะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทอ่ะมาดูต่อกันพศอื่นสิบบาทสองห้าห้าสามรับซื้อสิบห้าบาทอันนี้ก็เช่นกัน สิบบาทพศค่ะดูตังทอนอันนี้เขาเขาคงเก็บไว้เองอ่ะอ่ะอันนี้ยังไงเนี่ยอ๋อสี่สอง ค่ะ เหรียญสิบบาทสตังทอนพศสองห้าสี่สองนะคะสองห้าสี่สอง ดูแค่พศค่ะสิบบาทสตังทอนรับตังทอนมาพลิกดูเพียงพศนะคะเจอสองห้าสี่สองค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะคะ สองห้าสี่สองเนี่ยค่ะดูแค่พศจริงๆนะคะไม่ต้องดูหลายคนถามบอกดูตรงไหนมั่งดูตำหนิอะไรไม่ใช่นะคะป้านาถไม่ใช่เหรียญแปลกหายากค่ะป้านาถสายเหรียญหมุนเวียนดูแค่พศจริงๆค่ะ ดูแค่พศเลยค่ะรับตังทอนมาพลิกดูพศ สองห้าสี่สองค่ะได้ยี่สิบบาทนะคะมาดูต่อกัน อันนี้ก็เช่นกัน สิบบาทสตังทอนพศสองห้า สี่สาม สามสี่ค่ะขออภัย สิบบาทสตังทอนพศสองห้าสามสี่รับเท่ากับสี่สองนะคะรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาท ที่ที่เหรียญที่รับซื้อนะคะสิบบาทปีสองห้า สิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งห้าร้อยถึงหนึ่งพันสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่ง หกสิบแปดสิบบาทสี่สองยี่สิบสามสี่ยี่สิบค่ะ อันนี้สี่สองอ่ะแล้วมามีอีกสองถุงนี้ อ๋อมีสี่หนึ่งอ๋อมีสี่หกมาด้วยค่ะทุกคน สิบบาทปีสองห้าสี่หกรับซื้อเหรียญละสามร้อยบาทสิบบาทปีสองห้าไอ้ห้าบาทขออภัยนะคะห้าบาทปีสองห้าสี่หกรับซื้อสามร้อยบาทสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งนี่แหละค่ะอ๋อเหรียญนี้ต้องให้หกสิบนะคะเพราะเหรียญนี้เขาเขาชำรุด หกสิบสองเหรียญนี้ได้แปดสิบค่ะก็จะประมาณนี้นะคะที่รายการของป้านาถไม่มีอะไรสลับซับซ้อนมากมายเหรียญสวยก็ได้ราคาเหรียญชำรุดก็ เพราะป้านาถต้องทำไว้สองเหรียญก็จะประมาณนี้ค่ะ หกสิบถึงแปดสิบบาท สิบบาทสองห้า สี่สามค่ะรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทนะคะสิบบาทสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท